ช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวสนามแห่งหนึ่งซึ่งบอกเลยว่ามีความท้าทายสวยงามและบอกเลยว่าเป็นสนามที่ไม่ได้ง่ายเลยนะครับแต่จะบอกเลยว่าผมได้ยินสนามชื่อสนามแห่งนี้มานานมากๆแล้วนะครับวันนี้สนามแห่งนี้ก็คือสนามดรากอนฮิลนั่นเองครับซึ่งอยู่ไม่ห่างจากกรุงเทพมากนะครับอยู่ราวๆชั่วโมง สี่สิบถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับรวมถึงวันนี้นะครับเราจะมีการรีวิวสนามกันพร้อมทั้งพูดคุยกับผู้จัดการสนามส่วนวันนี้การรีวิวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมครับ ท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็ได้ยืนอยู่กับผู้ที่จะให้ข้อมูลของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือท่านผู้จัดการสนามดรากอนฮิลนั่นเองครับสวัสดีครับพี่เอครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับรบกวนพี่เอแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับ
มาครับ ครับ สวัสดีครับ ผมธีรเกียรติ ทแพงพันธ์ครับเอ่อผู้จัดการทั่วไปของสนามกอล์ฟ Dragon Hill Golf and Country Club
โอ้
ราชบุรีครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยครับที่ให้ทางรายการเรามีโอกาสมารีวิวสนามนะครับ
ครับยินดีมากครับ ครับผม
ก่อนอื่นนะครับขอถามเลยรายละเอียดสำหรับท่านที่ไม่เคยมารวมทั้งผมด้วยนะครับสนามแห่งนี้เปิดมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
ครับกว่า สามสิบ ปีครับที่ Dragon Hill ได้เปิดสนามกอล์ฟแห่งนี้มานะครับ
อืม ครับและที่สนามแห่งนี้คำว่าดรากอนฮิลนี่
ครับ
มีที่มาไหมครับว่าทำไมถึงชื่อนี้
ครับถ้าเรามองบรรยากาศนะครับสนามกอล์ฟแห่งนี้บรรยากาศภูเขานะครับถ้าเรามองอามุมสูงของ
ครับ ครับ Bird Eye View
ใช่ครับของสนามกอล์ฟแห่งนี้นะครับเราจะเห็นเป็นรูปมังกรนะครับ
โอเค ครับ อ๋อ
เป็นรูปมังกรที่เหมือนมังกรที่อุ้มลูกแก้วไว้เขาเรียก
ก็คือเหมือนโอบล้อม
ใช่ครับก็คือ
พื้นที่สนามกอล์ฟตรงนี้ไว้
ใช่ใช่ก็เหมือนกับว่าทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเรามาออกรอบที่นี่ก็เหมือนกับว่าเราได้มาออกรอบอยู่ท่ามกลางอ้อมกอดของมังกร
สุดยอดมากเลยนะครับความหมายดีมาตีแล้วก็มีโชคลาภกลับไปใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> แน่นอนโชคดีกว่า
<laughs> โชคดีกลับไปด้วยอะไรอย่างนี้นอกจากนั้นนะครับอยากรู้ว่าในเรื่องของ
ก็
layout สนามแน่นอนแถวนี้ขึ้นชื่อแล้วต้องเป็นสนามภูเขาแน่ๆมีรูปแบบการวาง
ใช่ครับ
layout ยังไงบ้างครับ
ครับสนามกอล์ฟ Dragon Hill นะครับออกแบบโดยมิสเตอร์จิมเองนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสิบของผู้ออกแบบสนามของสหรัฐอเมริกานะครับได้ออกแบบโดยบรรยากาศของภูเขานะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนั้นก็วาง
ครับ ครับผม
step ของแต่ละหลุมเนี่ยไม่ยาก
ครับ
แต่ก็ไม่ง่าย
อืม
ก็สามารถที่จะออกรอบด้วยความท้าทายแล้วก็สนุกกับเกมกอล์ฟนะครับ
ครับนอกจากนี้ในการที่วาง layout เนี่ยทุกอย่างตอนนี้เนี่ยตามสนามที่ทำทั้งสิบแปดหลุมเนี่ย
ครับ
เป็นธรรมชาติหมดเลย
ใช่ฮะก็คือเมื่อสมัยแรกๆนะครับต้นไม้อาจจะยังไม่สมบูรณ์แต่ตอนนี้เนี่ยต้นไม้ของเราโตมากนะครับสามสิบกว่าปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละหลุมเนี่ยมันก็จะมีความสดชื่นของพันไม้ต้นไม้แล้วก็ยิ่งออกรอบตอนบ่ายๆอะไรก็มีอากาศที่เย็นสบาย
อ้าว ครับ
นะครับ
เรียกได้ว่ามีร่มไม้นะครับเรียกว่าต้นไม้เนี่ยโตหมดแล้ว
ใช่ สมบูรณ์มากครับ
สมบูรณ์มากนอกจากนั้นวันนี้นะครับท่านผู้ชมถึงเวลาที่ท่านลอยคอเอ้ยรอคอยนะครับ <laughs> ท่านผู้ชมอยากทราบแล้วว่าวันนี้หลุมที่เราจะมารีวิวมาเล่นกันนะครับมีสามหลุมวันนี้นะครับมีหลุมอะไรบ้างครับ
ใช่ใช่ ครับ ก็เลือกให้นักกอล์ฟได้ชมบรรยากาศของ Dragon Hill ก็ที่หลุมที่หลุมสองนะครับที่คือหลุมแห่งนี้นะครับเป็นพาสี่ยาวนะครับ
ตรงนี้เลยนะครับ ครับ
ก็ เป็นบรรยากาศของมี lake ด้วยนะครับมี
ครับ
creek ด้วยทีนี้ก็เป็นพาร์สี่ยาวซึ่งนะครับถ้ามองย้อนกลับที่หลุมย้อนกลับไปก็จะเห็นทิวเขาของดราก้อนฮิลทั้งหมดนะครับ
อืม
อีกหลุมหนึ่งที่เราเลือกก็ที่ signature hole ของเราที่หลุม สิบสองเป็นหลุมพาร์สามตีข้ามน้ำไปบนเกาะกลางน้ำนะครับ
ครับ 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 อ๋อเหมือน island green
ครับแล้วก็อีกหลุมหนึ่งก็คือที่หลุม สิบเอ็ด พาร์ห้านะครับ dogleg ซ้ายตัวนี้สามารถที่จะตีสอง
ครับ
on ได้ถ้าเป็นนักกอล์ฟที่ระดับโปรนะฮะอันนี้ก็สามารถ
ตอนนี้ต้องโปรดิวเซอร์รายการผมเลยครับตีไกลมากน่าจะมีสิทธิ์สอง
ลองดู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 ว่า
<laughs> ลองดูเดี๋ยวไปดูว่าตกน้ำหรือเปล่า ครับท่านผู้ชม
ครับ
ถ้างั้นหลุมนี้อ่ะเรามาคุยถึงหลุมสองกันเลยนะครับ layout ก็คือที่สังเกตว่าจะมีด้านซ้ายจะเป็นน้ำหมดเลย
ใช่ครับใช่
ด้านขวามี โอ บี ไหมครับ
อ่ามีครับผม
มีโอ บี ด้วย <laughs> เอ๊ะหลุมแรกเปิดมาก็รู้สึกว่ายากเลย <laughs> แล้วก็ตามหลุมนี้ระยะประมาณสัก สามร้อยกว่าๆ
สามร้อยกว่าๆนะครับก็ไม่ไกลมากแล้วก็ไม่สั้นเกินไป
ไม่ไกลมาก คือเรียกได้ว่าเป็นหลุมที่เน้นตีวาง
ใช่ใช่ฮะ
คุณต้องตีแม่น
ครับ
นะหลุมนี้งั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะเพราะหลุมนี้เนี่ยเดี๋ยวให้
ก็วางไปทางขวาเยื้องๆนิด
พี่เอเป็นคนเปิดเลย <laughs> เดี๋ยวผมรอดูก่อน <laughs> เราเก็บข้อมูลก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวเชิญพี่เอเล่นเลยครับ
ครับครับยินดีครับ ครับ
โอ้ยอดเยี่ยมครับพี่ โอ้โห หลุมแรกผมโดนไปแล้ว นึกว่าจะแบบว่ากรีนดูไม่เร็วเท่าไหร่
อ่า
ปรากฏโอ้โหพอพัดเข้าไปจริงๆเมื่อกี้
speed กรีน
ผมไหลไปนู่นเลย <laughs> คือท่านผู้ชมเห็นไหมฮะบางทีเนี่ยเรามาเราไม่เคยมาเล่นสนามเนี่ยบางทียอมรับเลยว่ากรีนเนี่ยบางทีเนี่ย ต้องอ่านให้ขาดหรือนอกจากนั้นคุยกับแคดดี้ก่อน
ใช่ครับเขาจะแนะนำ
เพราะว่าโอ้โหผมเจอเข้าไปเมื่อกี้ยิงเบอร์ดี้มาออกไปนู่นเลยฮะ <laughs> แล้วเก็บยากแล้วมันจะเริ่มยากแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามาหลุมอย่างเงี้ยเนี่ยผมว่าตรงเนี้ย เป็นจุดที่สำคัญในการเล่นกอล์ฟนะครับอ่ะนอกจากนี้เรามานี่กันชมวิวกันท่านผู้ชมด้านหลังนะครับไม่เห็นพี่บอกไว้ใช่ไหมอ่ะด้านหลังนี้เป็นจุดชมวิวนี้ที่ดีเลย
ครับ ครับใช่ใช่ครับนั่นนี่ก็เป็น ติดเขตอุทยาน
ครับ
แห่งชาติไทยประจันนะครับ
ไทยประจัน
ครับผมก็เป็นเทือกเขากลุ่มในเทือกเขาตะนาวศรีเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงของช่วงบ่ายหรือว่าช่วง ที่ ลมมรสุมจากอันดามันเข้ามานะครับก็จะพัดเอาฝนเอาอะไรเข้ามาทางนี้นะครับจะติดทางพม่าเพราะฉะนั้น
อ๋อ ครับ
เวลาเราเล่นกอล์ฟก็เหมือนกับว่าเราได้บรรยากาศบรรยากาศของลมอันดามันเข้ามานะครับ
โอ้จริง นี่ท่านผู้ชมอากาศดีมากในด้านหลังเนี่ยลมพัดเข้ามาตลอดเลย
<laughs>
เรียกได้ว่าเป็นสนามที่มาแล้วผมว่าสดชื่นนะ
ครับ
มารับโอโซนมารับบรรยากาศดีๆตรงนี้ไปผมว่าสนุกแน่นะหลุมแรกนี่เป็นหลุมแรกครับเดี๋ยวหลุมต่อไปผมจะเอาคืนให้ได้
อ่า
หลุมต่อไปเป็นหลุมอะไรนะครับพี่
ต่อไปเราไปที่หลุมสิบเอ็ดกันเลยนะฮะพาห้านะครับ
อืม ผาห้า เอาละมีโอกาสแล้วคราวนี้สองออนกันไป
ไปครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับหลุมต่อไปที่เราจะมารีวิวกันนะครับเป็นพาห้าบ้างละ
นะครับ
ทำไมถึงเลือกหลุมนี้ครับ
หลุมนี้ก็คือเป็นหลุมพาห้านะครับซึ่งสามารถเล่นสองออนได้ก็เป็นการให้รางวัลของนักกอล์ฟนะครับทีนี้มันก็ถ้าเราเลือกเล่นสองออนเราก็ต้องวางเพราะเนื่องจากว่าจะมีอุปสรรคอยู่นิดนึงก็คือกลุ่มต้นไม้นะครับว่าเราจะวางเฉียดกลุ่มต้นไม้วางขวาแล้วก็เลือกเลือกเล่นสองออนแต่พอที่สองออนแล้วก็มีน้ำกับทรายกั้น
อืม ครับ ครับ วางขวา อ๋อ
กรีนไว้แต่ถ้าจะเลือกเลือกเล่นสามนะครับแล้วก็
ครับ
วางตัวนะครับก็ตีข้ามร่องน้ำวางตัวแล้วก็ช็อตช็อตขึ้นกรีนอีกรอบหนึ่ง
แสดงว่าช็อตแรกเนี่ยสามารถใส่หัวไม้หนึ่งได้เต็มที่เลยแต่ให้เบียดขวาไว้นิดนึง
ใช่ครับใช่ ใช่เบียดขวาเผื่อจะได้มีมุมมอง
ซึ่งจะมีโอกาสสอง on
ใช่ครับ
แต่ถ้าไม่นั่นก็ถ้าจะจะไม่ได้บุกสาม on ตี regular on ก็ตี ตีตรงๆไปนะ
ตีตรงๆไปเลย
<laughs> ตามทางไป
ใช่ <laughs>
โอเคครับพี่แล้วหลุมนี้ก็ผมบอกเลยว่าโอ้โหมองไปสดชื่นท่านผู้ชมเห็นไหม
ครับ
ภูเขาด้านหลังแล้วที่นี่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นไม้เนี่ยมันชอุ่มจริงๆอ่ะมองไปท่านผู้ชมสดชื่นมากแล้วไม่ร้อนเลยบางทีไม่ต้องมีร่มหรอก
ครับ ครับ
เดินตามเนี่ยกิ่งไม้ต้นไม้เนี่ยเต็มเลยนะครับ
ต้นไม้แต่ละต้นก็เกือบสามสิบกว่าปีมาแล้ว
นี่เห็นไหมท่านผู้ชมบอกเลยว่าสดชื่นมากแล้วก็มีดอกไม้ดอกไม้เยอะแยะสวยงามพร้อมถ่ายรูปได้นะ
ต้นไม้ใหญ่ ใช่ ใช่ตอนนี้ช่วงนี้เป็นหางนกยูงสวยเลย
โอเค <laughs> โอ้สวยมากด้านหลังเราเลยนะครับ
<laughs> ครับ
ครับอ่ะงั้นเดี๋ยวรบกวนพี่เอ tee off เลยครับผมลุยเลยครับ
โอเคครับดูกันเลยครับ
สอง on เลยนะครับพี่ <laughs> นอกจากนั้นนะครับพี่เอทราบว่าที่เนี่ยที่คลับเฮาส์เนี่ยมีอาหารเมนูเด็ดไว้รับรองท่านนักกอล์ฟมากมายเลยมียกตัวอย่างไหมครับ
ใช่ครับ ครับที่ที่นี่ของเราก็จะมีเมนูเด็ดที่นักกอล์ฟมาแล้วก็ประทับใจแล้วก็เล่ากันไม่รู้ลืมก็ข้าวผัดปลาเค็ม
อุ้ยเมนูโปรดเลย
นี่ข้าวผัดปลาเค็มแล้วก็เราก็จะมีแกงป่า
ครับ
ไก่บ้านแล้วเราก็ทานกับไข่เจียวร้อนๆทานคู่กัน
อ่า ครับ คู่กันเลยเด็ดเลย
อันนี้ของ แล้วก็ มีไก่ต้มน้ำปลาเป็นไก่บ้านแท้ๆนะครับต้มน้ำปลานะครับอันนี้แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับซี่โครงหมูอบ
อ๋อ ฮะ ฮะ โอ้ฟังแล้วอยากกินเลย
อ่าซี่โครงหมูอบ ครับอันนี้ที่ที่อยากเด็ดๆแนะนำนะครับอาหารจานเดียวของเราก็อร่อยนะครับอร่อย
ครับยังไงท่านผู้ชมที่มานะครับนอกจากจะมาเที่ยวแล้วตีกอล์ฟแล้วอย่าลืมบนคลับเฮาส์นะครับนอกจากที่พี่ก็พูดไปแล้วนะครับมีทั้งกาแฟด้วยกาแฟก็อร่อยมากๆนะครับเมื่อเช้าผมชิมแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ สุดยอด โอ้โหสมเป็นเจ้าถิ่นจริงๆ <laughs> แล้วท่านผู้ชมไหมคนรู้สนามนะครับเรียกได้ว่าพี่เอเนี่ยรู้ layout นะครับเรียกได้ว่ารู้รู้ condition ว่าสนามเนี่ยเป็นยังไงควรจะ on ตรงไหนเห็นไหม มา putt ในจุดที่ putt ง่ายผมเนี่ย putt ไกลมาชีวิตเปลี่ยนเลย หรือว่ายากไปเลยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเออ layout ผมว่าถ้าวางแผนให้ดี
ถ้าวางแผนที่ดี
หลุมนี้ก็สนุกดี
ครับ
นะคะเรียกได้ว่ามันก็เหมือนเป็นเทคนิคในการ management นิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมถามแคดดี้ก่อน
ครับ
จะบุกหนึ่งสอง on เอ้ยสอง on หรือเปล่าหรือจะสาม on
ก็มาสาม on สาม on แล้วหนึ่ง putt ก็เบอร์ดี้เหมือนกัน
ครับ เรียกได้ว่าเบอร์ดี้เหมือนกันเห็นไหมเห็นพี่เอ putt เนี่ยจ่อๆเลยเห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามนะครับเดี๋ยวหลุมต่อไปเอ๊ะเป็นพาอะไรพี่หลุมต่อไปที่เราจะไปเล่นกัน
อ่าพาสามครับเป็น signature hole ของ Dragon Hill นะครับ
โอ้ signature อีกแล้วพังทุกที <laughs> พังยับ
ตีข้ามน้
นี่มา มาแต่ละหลุมนี่ผมสาม putt ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยแต่ละหลุมเนี่ย
ำยิ่งมาวันนี้ยิ่งชอบน้ำอยู่ด้วยไม่รู้จะจะจะโดนน้ำดูดโดนลูกกอล์ฟ
ไม่เอาได้ไหม <laughs> ลูกกอล์ฟไม่พอ <laughs> ครับผู้ชมครับยังไงก็ตามสนามแห่งนี้นะครับมาตีแล้วสนุกบรรยากาศดีนะครับ ครั้งแรกอย่าเพิ่งหวังสกอร์ครั้งต่อไปแล้วค่อยเครียดกับเรื่องสกอร์นะอ่ะเดี๋ยวพี่เอพาไปหลุมต่อไปเลยครับ
สนุกสนานเฮฮานะครับ
อ่าครับ ท่านผู้ชมครับหลุมสุดท้ายนะครับที่เราจะมารีวิวกันแน่นอนครับวันนี้ยังขาดพาสามอยู่นะครับวันนี้ให้พี่เอจัดมาเลยครับหลุมอะไรครับพี่เอ
ครับวันนี้หลุมสิบสองนะครับเป็น signature hole ของ Dragon Hill นะครับอันนี้ตีข้ามน้ำครับ
ครับ
Island Green นะครับทีนี้ ก็ท้าทายพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าท่านนักกอล์ฟที่มีทักษะแล้วก็คือไม่ต้องไปดูน้ำไม่ต้องไปดูสนใจสิ่ง
ครับ
รอบข้างนะครับ
ครับ
ตีตาม step ของเรา
เรียกได้ว่าเป็น island green เอ้พี่เอมัน
ใช่ครับ
island ยังไงครับที่ผมกำลังงงว่ามีกรีนอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้เหมือนเป็นแผ่นดินธรรมดา
อ๋อไม่ใช่เราก็มีร่องน้ำข้ามไปทั้งหมดเวลาน้ำขึ้นสูงสุดมันก็จะเหมือนน้ำล้อมรอบ
อ๋อแสดงว่าตรงนั้นก็เป็น island เหมือนกันแต่แค่ว่า
ครับเราข้ามต้องข้าม
ทั้งหมดเลยอย่างนี้
ใช่ครับใช่
โหท่านผู้ชมแล้วทำไมต้องทำให้กรีนเหลือเล็กเดียวอะครับนี่ใช่ไหม
<laughs> กลัวกลัวตีตกน้ำครับก็เลยต้องทำให้ให้
อ่าเห็นไหม พี่เอบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราตั้งใจทำกรีนใหญ่กว่านี้ก็ได้แต่ว่ามีหน้าที่ให้คุณตกไปบ้างเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวตกน้ำหมด
ครับครับจะ
ไม่งั้นถ้าเกาะเล็กเกินไปก็ลำบาก
ครับจะได้คนเก็บลูกกอล์ฟจะได้มีรายได้
อันนี้เป็นรายได้หลักของอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่เอครับระยะหลุมพาสามนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับแต่ทีนี้ก็วันนี้
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ทีมงานปักธงค่อนข้างยากนิดหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากกรีนของเรามีเป็นสองลอนนะครับลอนบนกับลอนล่างนะครับ
ครับ ครับ
การจะเข้าไปตรงนั้นถ้าเรามุ่งไปตรงๆผมว่าตกทรายแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคงต้องเข้าด้านซ้ายของกรีนนะครับแล้วค่อยไป
ครับ อืม
ดูจังหวะการพัตต์
ลูกสั้น
ทีนี้อ่าใช่
short game เอาโหถ้า putt ก็ถ้าเป็นกิโลเหมือนกันนะ <laughs> putt ไกลอยู่เหมือนกัน
<laughs> ครับยาวเป็นกรีนกรีนที่นี่จะใหญ่
เพราะที่ดูท่านผู้ชมครับถ้าเกิดเราจะบู๊ตรงๆเนี่ยแน่นอนคุณต้องตี carry อย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบละ
ครับ
นั่นคือสามารถจะตีข้ามไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดตกทรายก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะทรายค่อนข้างมีความสูงด้วย
ครับ
นะครับเพราะหลุมนี้เนี่ยอย่างที่พี่เอบอกครับผมว่าเบียดเบียดซ้ายไว้นิดนึง
ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดพลาดยังไงเนี่ยก็ยังมีโอกาสชิปนะฮะก็ยังมีโอกาสเรียกว่าเดี๋ยวแต่ยังไงก็ตามครับเราดูผู้นำดีกว่าครับว่าจะตียังไงเดี๋ยวลองดูเลยครับพี่เอเชิญเลยครับ
ใช่ใช่ ครับ ครับลองดูครับ ครับ
โอ้โหพี่เอครับ
<laughs> เป็นไงบ้างครับ
หลุมนี้เนี่ยถ้าไม่ออนเนี่ยยากมากเลยนะ
อ่าใช่ใช่มันจะ
โชคดีว่าผมยังอยู่ตรงนี้แล้วพี่เอโอ้โหนี่เห็นพัดลากยาวๆลงตลอดเลยนะช่วงนี้
ครับครับ
จริงๆนี่ไม่ค่อยได้เล่นกอล์ฟจริงๆเหรอครับ
ก็ส่วนมากจะไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องงานเตรียมการบริการนักกอล์ฟซะมากกว่าเราจะ
โอ้โหถ้าเกิดตั้งใจเล่นนี่พี่เป็นโปรได้เลยนะเนี่ย นะท่านผู้ชมดูแล้วมีหน่วยก้านเลยนะพี่เอนี่ทรงดีมากเลย
<laughs> ครับครับขอบคุณมากครับ
อ่ะพี่เอยังไงก็ตามครับวันนี้เนี่ยโอ้โหเราสนุกมากเลยมาเล่นทั้งสามหลุมนะหลุมนี้ก็เป็นอีกหลุมหนึ่งที่
ครับ
เรียกได้ว่าทั้งวิวสวย
ครับ
และก็ challenge มากๆเลยนะครับแล้วก็ธรรมชาติรอบๆตัวท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าทั้งเขานะครับแล้วก็ต้นไม้ข้างๆเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับ
ใช่ challenge ครับ ครับ ครับ
และสภาพสนามบอกเลยว่าเยี่ยมจริงๆพี่เอบอกเลยว่าดูแลได้ดีมาก
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
นะท่านผู้ชมที่มาผมเชื่อว่านะครับจะมีความสุขกลับไปแน่นอนเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมผมมาค้างที่นี่คืนหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
บอกเลยว่าที่นี่เนี่ย นอกจากเรื่องกอล์ฟแล้วเนี่ยมีกิจกรรมอื่นๆอีกอีกหลายโปรเจกต์มากๆเลยอย่างนั้นจะให้พี่เอเล่าให้ท่านผู้ชมฟังครับ
ครับ ครับก็ Dragon Hill ของเรานะครับนอกจาก พื้นที่ในโซนสนามกอล์ฟแล้วเนี่ยครับเรายังเป็นชุมนุมเกษตร เกษตรนะครับเกี่ยวกับเราทำกับพื้นที่ด้านการเกษตรมีหลากหลายพืชพันธุ์ที่เราทำนะครับแล้วก็ด้านปศุสัตว์ก็มีนะครับการทำฟาร์มนะครับก็เราก็อยากจะเชิญเชิญนะครับถ้ามาออกรอบกอล์ฟหรือว่ามีครอบครัวนะครับก็มาเที่ยว
อืม ครับ ครับ ครับ
ชุมชนเกษตรของเรานะครับก็จะมีแปลงสับปะรดนะครับสับปะรดกำลังหวานเลย
ครับ สับปะรด โอ้อร่อยจริงครับเมื่อวานชิมแล้ว
พื้นที่ปลูกข้าวโพดฮอกไกโดครับเป็นข้าวโพดทานสดนะครับ
ครับ ครับ
ครับนอกจากนั้นพื้นที่ตรงนี้เราก็ มีเส้นทางนะครับที่เราจะทำเป็นการวิ่ง trail นะครับตอนนี้เราเคยมีการ
อือหือกำลังอินเทรนด์เลยช่วงนี้
จัด Dragon Trail นะครับตอนนี้ช่วงโควิดผ่านไปเราก็คิดว่าเราก็คงจะส่งเสริมในเรื่องของการมาออกกำลังกายโดยกิจกรรม
ครับ
trail นะครับแล้วแล้วก็จะมีกิจกรรม camping นะครับท่านที่ชอบบรรยากาศ
ครับ
camping มี lake สำหรับทำ fishing ด้วย
โอ้โห
นะครับแล้วก็
ทุกอย่างเลย
การปั่นจักรยานเสือภูเขารอบพื้นที่อันนี้ก็มีที่ผ่านมาเราก็เคยจัดแข่งม้า
ครับ
endurance นะครับในในรอบบริเวณตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็ให้ท่านได้มาแล้วก็จะมีร้านกาแฟนะครับนั่งชิลๆแล้วก็
อร่อยจริงทานแล้ว
แล้วก็ไป เที่ยวชมพื้นที่ของเราได้อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเสริม
ครับ
แล้วในช่วงเร็วๆนี้นะครับเราก็จะมีการจัดการแข่งขันกอล์ฟ Dragon Cup ปีหนึ่งเราจะจัดแต่ก่อนนะครับว่าสามครั้งทีนี้ช่วงนี้ผ่านโควิดไปใหม่ๆเราก็เลยจะจัดกันวันที่สองกรกฎาคมนะครับ
โอ้เร็วๆนี้เองครับ
บรรยากาศอ่าใช่ครับก็บรรยากาศของเราก็เหมือนกับกิจกรรมของนักกอล์ฟแล้วก็จะมีหลังจากที่ออกรอบเสร็จครับก็มีของรางวัลนะครับให้ท่านนักกอล์ฟทุกท่านเลยนะครับที่ที่มาแล้วก็จะมีการ
ครับ ครับ
meeting สังสรรค์กัน
ครับ
นะครับโดยปีนี้เราจะจัดสไตล์ country นะครับ
ครับ
มีปิ้งย่างมี ทานเครื่องดื่มกัน
แล้วท่านผู้ชมที่สนใจอะครับ จะมาร่วมกิจกรรมที่นี่ต้องยังไงบ้างครับ
ก็ก็เราค่าสมัครนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านนักกอล์ฟที่จะมาออกรอบนะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะมีมีค่า green fee มีแคดดี้ให้นะครับแล้วก็
พันห้าร้อย บาทนี่รวมรถหรือยังครับ
รถแยกต่างหากนะครับ
แยกต่างหากนะครับ โอเคจะเป็น
นะครับ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สามารถสามารถเป็นค่า attend เข้ามา
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ท่านที่อยากจะเดินก็เดิน อยากใช้รถก็ซื้อรถเพิ่มเอา
เดินครับ ใช่ใช่ครับ
อันนี้รวมอาหารตอนเย็นไหมพี่
อาหารเราจะจัดเต็มที่เลยครับ
อ๋อ มีอาหารด้วยนะท่านผู้ชมราคานี้
เพราะว่าเราเรามีฟาร์มแกะเองมีฟาร์มแพะเองเราเชิญชวนมาทานแกะย่างสไตล์ดราก้อนนะครับ
โอ้โห ท่านผู้ชม แค่คิดก็สนุกแล้วนะครับ
ครับ
ตีกอล์ฟเนี่ยเป็นแค่น้ำจิ้มมานะ
น้ำจิ้มแต่
มารอตอนเย็น
เป้าหมายคือหลักของเราคือตอนเย็นปาร์ตี้ตอนเย็นนะครับหรือว่าท่านท่านที่มาแล้วก็พักผ่อนพักที่โรงแรมที่พักของเราแล้วตื่นเช้าขึ้นมาออกรอบอีกครั้งหนึ่งแก้มือกันก็ยังได้
<laughs> มีปาร์ตี้ อันนี้เห็นไหมท่านผู้ชมสนุกมากๆเลย นะเรียกได้ว่าท่านผู้ชมถ้ามาที่เนี่ยมันนอกจากมันไม่ใช่แค่กอล์ฟละ มันเป็นการออกกำลังกายรวมทั้งเป็นเรื่องของเกษตรใช่ไหมมีอะไรให้ทำหลายอย่างรวมทั้งท่านมีบุตรหลานพาลูกหลานมานะครับมาชมธรรมชาติ
ครับ ครับการการ ใช่ ครับ
ดูเรื่องการเกษตรแล้วก็ได้เรื่องการตีกอล์ฟกลับไปด้วย
ใช่ครับ
อย่างไรก็ตามนะครับ นอกจากนั้นนะครับผมอยากให้พี่แนะนำโปรโมชั่นช่วงนี้เออมีไหมโปรโมชั่นช่วงนี้มีพิเศษสำหรับท่านนักกอล์ฟไหมครับ
ครับ ใช่ครับในช่วงวันธรรมดานะครับก็มีทั้ง green fee แคดดี้รวมรถกอล์ฟนะครับก็อยู่ที่ราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนั่งคู่นะครับรถกอล์ฟ
ครับ ถูกมาก
ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ครับก็อยู่ที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทอ๋อ
ครับอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นช่วงนี้
ครับ นอกจากนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมที่สนใจจะติดต่อเนี่ย เป็นติดต่อได้จากเบอร์ด้านล่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นที่คลับเฮาส์เลยใช่ไหมครับผม
อ่าที่ห้อง pro shop เลยครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยบริการแล้วก็จะมี
ห้อง pro shop
ไลน์ Official ของสนามกอล์ฟด้วย
ครับ
ให้ไปในในด้านล่างนี้นะครับ
อ่า ครับผม อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดเริ่มเบาลงแล้ว
อ่าใช่ครับ
มาออกจากบ้านมาออกกำลังกายมาพักผ่อนมา
ใช่
ให้สุขภาพร่างกายเราสดชื่นกลับบ้านไปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เอมากนะครับที่ให้ข้อมูลทุกอย่างเลยครับ
ใช่ครับ ครับยินดีมากครับขอบคุณครับ
ครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ